ช่วงดิจิทัล 4.0 โดย ดร.สราวุฒิ ทองศรีคำ ก้าวเดินไปอย่างมั่นคงกับไทยแลนด์ 4.0
สวัสดีครับคุณผู้ฟังขอต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการดิจิทัล 4.0 คุณผู้ฟังอยู่กับผมอาจารย์หนุ่มสราวุฒิ ทองศรีคำ สำหรับรายการดิจิทัล 4.0 ในวันนี้ผมก็อยากจะชวนคุณผู้ฟังไปพูดคุยในข่าวที่เพิ่งออกมาใหม่นะครับถึงเรื่องเกี่ยวกับอินฟลูเอนเซอร์แต่เป็นอินฟลูเอนเซอร์ในประเทศจีนเขาโดยทางประเทศจีนเนี่ยเขาก็ได้ออกกฎหมายเข้มเลยนะครับมากำกับเหล่าอินฟลูเอนเซอร์เหล่านี้ถึงเรื่องการพูดถึงเรื่องที่มีความละเอียดอ่อนหรือจะต้องใช้ความรู้อย่างสูงเช่นเรื่องของทางการแพทย์การศึกษาหรือว่าการเงินนะครับ ก็เรียกได้ว่ากลายเป็นที่ฮือฮาไปทั่วเลยหลังที่ประเทศจีนเนี่ยเขาก็มีการออกกฎหมายบังคับให้เหล่าบรรดาอินฟลูเอนเซอร์ที่ต้องการทำคอนเทนต์พูดคุยหรือว่าการแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับประเด็นและก็เนื้อหาที่ละเอียดอ่อนเช่นเรื่องทางการแพทย์ทางกฎหมายการศึกษาหรือว่าการเงินเขาจะต้องมีหลักฐานหรือว่าวุฒิการศึกษาในสาขาวิชาชีพนั้นๆอย่างเป็นทางการ โดยกฎหมายดังกล่าวเนี่ยก็เริ่มมีผลบังคับใช้เมื่อวันที่ 25 ตุลาคมที่ผ่านมานี้เองนะครับโดยทางสำนักงานบริหารไซเบอร์สเปซแห่งประเทศจีนชี้แจงว่าเป้าหมายในการออกกฎดังกล่าวเนี่ยก็เพื่อป้องกันและก็ปกป้องประชาชนจากข้อมูลที่อาจสร้างความเข้าใจผิดหรือข้อมูลที่อาจจะเป็นเท็จรวมไปถึงคำแนะนำที่เป็นอันตรายที่อาจจะสร้างความเสียหายและทำลายความเชื่อมั่นของคนในสังคม ซึ่งภายใต้กฎระเบียบใหม่นี้นะครับภาระความรับผิดชอบเนี่ยไม่ได้จำกัดเฉพาะแค่อินฟลูเอนเซอร์เท่านั้นที่จะต้องใส่ใจในเรื่องของวุฒิการศึกษาการฝึกอบรมหรือการที่จะต้องมีใบอนุญาตหรือใบรับรองหากแต่ตัวแพลตฟอร์มเนี่ยอย่างเช่น TikTok เวอร์ชันของจีนเนี่ยนะครับหรือว่าเวยปัวก็ต้องคอยหมั่นตรวจสอบคุณสมบัติและข้อมูลที่อินฟลูเอนเซอร์เหล่านั้นน่ะนำเสนอข้อมูลผ่านแพลตฟอร์มของเขาเพื่อที่จะได้มั่นใจว่าข้อมูลเหล่านี้เนี่ยมันน่าเชื่อถือตรวจสอบและก็เชื่อถือได้มีการอ้างอิงอย่างถูกต้องและมีการขึ้นคำเตือนต่างๆในแพลตฟอร์มที่เวลาเหล่าอินฟลูเอนเซอร์เหล่านี้เขาพูดถึงข้อมูลที่ละเอียดอ่อนเหล่านี้เพื่อชี้แจงให้ชัดเจนว่าเหล่าอินฟลูเอนเซอร์เหล่านี้เขามีใบรับรองหรือว่ามีคุณวุฒิในเรื่องที่เขากำลังพูดอยู่นั่นเองนะครับ ตัวอย่างเช่นนะครับคุณผู้ฟังเมื่อมีการเผยแพร่เนื้อหาบนแพลตฟอร์มอินฟลูเอนเซอร์เนี่ยก็จะต้องระบุแหล่งข้อมูลที่มาว่าเอามาจากไหน ทำการศึกษาหรือว่าวิจัยกันเมื่อไหร่ และหากมีการใช้ภาพหรือว่าคลิปวิดีโอที่สร้างขึ้นโดย AI ก็ต้องเน้นย้ำว่าเป็น AI ไม่ใช่ของจริง ซึ่งทางแพลตฟอร์มเนี่ยก็จะต้องให้ความรู้กับเหล่าอินฟลูเอนเซอร์เกี่ยวกับความรับผิดชอบที่จะต้องแบกรับเอาไว้ด้วยนะครับ เมื่อเหล่าอินฟลูเหล่านี้กำลังแบ่งปันเนื้อหาบนโลกออนไลน์ นอกจากนี้แล้วนะครับสำนักงานบริหารไซเบอร์สเปซแห่งประเทศจีนเนี่ยเขายังห้ามไม่ให้มีการโฆษณาผลิตภัณฑ์ทางการแพทย์ อาหารเสริม และผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพต่างๆ เพื่อป้องกันการส่งเสริมการขายที่แฝงมาในรูปแบบคลิปวิดีโอให้ความรู้ ซึ่งไอ้รูปแบบคลิปวิดีโอให้ความรู้เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งหมวดนะครับที่มาในลักษณะของ fake news หรือว่าข่าวปลอมกันเยอะมากมายเลย ก็มาในรูปแบบของการให้ความรู้ทางการแพทย์การให้ความรู้ในเกี่ยวกับสุขภาพ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเป็นคลิปหรือว่าเป็นเนื้อหาข้อมูลที่มันเป็นเท็จ เพราะว่าข้อมูลเหล่านี้เนี่ยก็เอาไปสนับสนุนในการขายผลิตภัณฑ์อาหารเสริม หรือว่าผลิตภัณฑ์ทางการแพทย์ที่เหล่าอินฟลูเหล่านี้เนี่ยขายนั่นเองนะครับคุณผู้ฟัง โดยทั้งนี้นะครับสำหรับผู้ที่ไม่ปฏิบัติตามกฎหมายเนี่ยก็จะต้องถูกลงโทษ เช่นการถูกระงับบัญชี หรือว่าถูกปรับเป็นเงินสูงถึง 100,000 หยวน หรือว่าประมาณ 500,000 บาทนะครับ ซึ่งเกี่ยวกับกฎหมายนี้ของทางประเทศจีนที่มีกับบรรดาเหล่าอินฟลูเหล่านี้เนี่ยแม้ว่าหลายคนจะรู้สึกยินดีกับการยกระดับมาตรฐานอุตสาหกรรมนี้ให้มันมีความเป็นมืออาชีพมากยิ่งขึ้น และก็ยังช่วยให้ผู้บริโภคได้รับข้อมูลที่ถูกต้องโปร่งใส แต่ว่ามองอีกมุมหนึ่งเนี่ยเขาก็มองว่ากฎหมายเนี่ยก็แสดงให้เห็นถึงการควบคุมที่เพิ่มมากขึ้น ซึ่งอาจจะเป็นการปิดกั้นความคิดสร้างสรรค์ การจำกัดการสื่อสาร ตลอดจนเสรีภาพในการพูดและก็แสดงออกของเหล่าอินฟลูเหล่านี้ เช่น สิ่งที่ต้องรู้ในลำดับต่อไปก็คือ พวกเหล่าอินฟลูเหล่านี้เนี่ยก็จะต้องมีใบอนุญาตในการโพสต์ หรือว่าการพูดการแสดงความคิดเห็น และก็น่าจะถึงเวลาแล้วที่ผู้เชี่ยวชาญตัวจริงเนี่ยจะขึ้นมาเป็นผู้นำทางสังคมแทนเหล่าอินฟลูเหล่านี้นะครับ ซึ่งจากบทสัมภาษณ์และเหล่าความคิดเห็นจากผู้เชี่ยวชาญถึงกฎหมายใหม่นี้ในประเทศจีนที่บังคับให้เหล่าอินฟลูเหล่านี้ต้องมีใบรับรองหรือว่าวุฒิการศึกษาในประเด็นที่เขาพูดนะครับ ซึ่งผู้เชี่ยวชาญบางส่วนเนี่ยก็เห็นว่ามาตรการนี้เหมาะสมในยุคที่ข้อมูลบนโลกโซเชียลมีเดียเนี่ยมันมีความรวดเร็วและก็หลากหลายจนยากที่จะตรวจสอบ เป็นการจำกัดไม่ให้บุคคลที่ไม่ได้มีความรู้จริงมาแสดงความคิดเห็นในเรื่องที่ซับซ้อนและก็ละเอียดอ่อน แถมยังเป็นเรื่องที่จะต้องมีความเชี่ยวชาญเฉพาะทางอีกด้วยนะครับ หันมามองดูกฎหมายนี้เปรียบเทียบกับทางประเทศไทยบ้างนะครับ ประเทศไทยเนี่ยก็มีเหล่าอินฟลูเยอะแยะเลย ซึ่งตอนนี้เหล่าอินฟลูเหล่านี้เนี่ยก็มีทั้งอินฟลูที่มีความรู้จริง หรือว่าความรู้ที่แบบไปอ่านไปจำมานะครับ ไม่ได้ผ่านการเรียนอย่างเป็นระบบ หรือว่าการสอบวัดมาตรฐานความรู้นะครับ หรือว่าไม่ได้ผ่านการสอบหรือว่าการรับรองว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญในเรื่องนั้น ซึ่งผมก็เห็นว่าถ้ามันเป็นเรื่องที่ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องสุขภาพ หรือว่าเรื่องที่อันตรายเนี่ยนะครับ ก็ไม่เป็นไรครับ ใครก็สามารถที่จะมีความรู้มีประสบการณ์ที่จะมาถ่ายทอดกันได้ แต่ถ้าเป็นเรื่องของสุขภาพ เรื่องของการกินยารักษาโรค เรื่องของการควบคุมอาหาร ผมว่าจำเป็นมากๆเลยนะครับ ที่จะต้องออกกฎควบคุมเหล่าอินฟลูเอนเซอร์เหล่านี้สักทีนะครับเพราะหลายๆคอนเทนต์ที่ผมเห็นเนี่ยโอ้โหเหล่าอินฟลูเนี่ยครับบางทีก็เอาทฤษฎีเรื่องการกินอาหาร การรักษาโรคต่างๆเนี่ยที่ดูแล้วก็ไม่ได้อ้างอิงแหล่งที่มาเลยเป็นแค่คอนเทนต์ที่เขาไปอ่านไปเสพมา แล้วก็เอามาเล่าต่อเท่านั้นเอง ซึ่งบางทีก็ไม่รู้ว่าผิดผิดถูกๆนะครับคุณผู้ฟัง ซึ่งถ้ามาเปรียบเทียบกับกฎหมายนี้ในประเทศไทยนะครับทางไทยเองเนี่ยก็ยังไม่มีข้อบังคับเรื่องใบรับรองความรู้เฉพาะทาง แต่ก็เป็นเรื่องของจริยธรรมหรือว่าจรรยาบรรณของวิชาชีพนั้นๆ และก็รวมไปถึงเรื่องของการเน้นกฎเกี่ยวกับการโฆษณาอย่างโปร่งใสและก็ไม่หลอกลวง รวมถึงยังมีกฎหมายคุ้มครองผู้บริโภคที่มาดูแลเหล่าผู้บริโภคที่เชื่อหรือว่าซื้อของจากอินฟลูเหล่านี้นะครับ โดยสรุปเรื่องราวของข่าวในวันนี้นะครับทางประเทศจีนเนี่ยเขาก็ได้ออกกฎหมายในการเน้นการกำกับเหล่าอินฟลูด้านคุณสมบัติและความน่าเชื่อถือความเชี่ยวชาญนะครับ รวมไปถึงข้อมูลที่นำมาพูดเนี่ยก็จะต้องมีแหล่งที่มาอ้างอิง มีงานวิจัยที่มาสนับสนุนนะครับ ไม่ใช่ว่าเอามาจากการอ่านหรือการฟังใครก็พูดมาแล้วก็จำมาเล่านะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เพื่อความถูกต้องและก็ปลอดภัยของผู้บริโภค ซึ่งมาตรการนี้ก็สะท้อนให้เห็นความพยายามของรัฐบาลจีน ในการที่จะควบคุมคุณภาพของข้อมูลในโลกออนไลน์ และก็ปกป้องประชาชนจากข้อมูลที่เป็นเท็จ ผ่านการกำหนดให้ผู้ที่สร้างคอนเทนต์ต่างๆเหล่านี้เนี่ยจะต้องมีวิชาชีพหรือว่ามีคุณสมบัติที่ถูกต้อง แต่ในขณะเดียวกันนะครับ ก็ยังมีบางส่วนที่บอกว่าเป็นการสร้างแรงกดดัน แล้วก็จำกัดเสรีภาพในการแสดงความหลากหลายทางความคิดเห็นในโลกออนไลน์นะครับ คุณผู้ฟัง แล้วคุณผู้ฟังนะครับ คิดว่ามาตรการนี้นะครับของทางประเทศจีนเนี่ยเหมาะสมไม่เหมาะสมยังไงก็สามารถเขียนข้อความมาเล่ากันฟังได้นะครับ ทางเพจ Facebook ของทางสถานี หรือว่าทางเพจ Facebook ของผมเอง Digital Media Psychologist ผมรอที่จะอ่านข้อความของคุณผู้ฟังทุกท่านอยู่นะครับ สำหรับวันนี้เวลาของรายการก็หมดลงจริงๆแล้วครับ คุณผู้ฟังสามารถกลับมาติดตามรับฟังรายการได้ใหม่ เป็นประจำทุกสัปดาห์ ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย กรมประชาสัมพันธ์ สำหรับวันนี้ผมอาจารย์หนุ่มสราวุฒิ ทองศรีคำต้องขอลาคุณผู้ฟังไปก่อน แล้วกลับมาพบกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีครับ
ช่วงดิจิทัล 4.0 โดย ดร.สราวุฒิ ทองศรีคำ ก้าวเดินไปอย่างมั่นคงกับไทยแลนด์ 4.0